ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิม ตอนที่ 32 สิ่งที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียน คือโลกแห่งสายฟ้าผืนหนึ่ง สายฟ้าวิสูตรนับไม่ถ้วนไหลสู่ลงมาจากท้องฟ้านภาอันเวิ้งว้างดุจน้ำตก ขณะชักนำเสียงคืบขาบ ยังพกพาพานุภาพแห่งสายฟ้าอันแก่งกล้า พลังแห่งจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนเพิ่งเข้ามาสู่ภายในโลกสายฟ้านี้ได้ไม่นาน ก็ปรากฏสายฟ้ามากมายเทกระหน่ำลงมาเหมือนกับน้ำตก เสี่ยวเหยียนเผชิญหน้ากับสายฟ้าเหล่านี้ ที่กระหน่ำมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน เสี่ยวเหยียนกับขมวดคิ้วคิดแป๊บหนึ่ง เขารู้จักสายฟ้าพวกนี้เป็นอย่างดี สายฟ้าพวกนี้ก็คือพลังจิตวิญญาณส่วนหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ สลายเสี่ยวเหยียนทำการแตะนิ้วไปที่อากาศเบาๆ และพลังจิตวิญญาณมากมายระหว่างคิ้วของเขา ก็ทำการเทกระหน่ำออกมา บริเวณที่พลังจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนแล่นผ่านสายฟ้าวิสูตรเหล่านั้น เริ่มสลายหายไปกลายเป็นแสงจุดเล็กๆ แล้วก็มอดดับไปในที่สุด พลังจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียนเจาะทะลุเข้าสู่ม้วนคัมภีร์ได้ไม่นาน โลกเบื้องหน้าของเสี่ยวเหยียนตอนนี้ กลับมีเพียงแสงสีเงินเป็นจุดๆพร้อมกับบ่อน้ำวิสูตรที่มีสายฟ้ามากมายอยู่ภายในนั้น หลังจากกวาดมองภายในนี้ได้ไม่นาน เสี่ยวเหยียนก็มองไปที่บึงวิสูตรพร้อมกับขมวดคิ้วนิดหนึ่ง เขาลองใช้มือไปแตะมันดู หลังจากนั้นพลังจิตวิญญาณของเสี่ยวเหยียน ก็ไหลทะลักลงไปอย่างรวดเร็ว สุดท้ายแผ่กระจายทั่วบึง พลังวิสูตรที่อยู่บนนั้นเริ่มกระจายหายไปทำให้ผิวน้ำตอนนี้เรียบรื่นเหมือนกับกระจก สายตาของเสี่ยวเหยียนตอนนี้จับจ้องไปที่บึงวิสูตรแบบไม่กระพริบตา บึงวิสูตรที่เงางามนั้นอยู่ๆก็มีวงกระเพื่อม วงกระเพื่อมนี้มีอักขระปรากฏขึ้นมา พอเสี่ยวเหยียนจ้องมองที่อักขระเหล่านั้น ตัวเขาก็เกิดความดีใจขึ้นมา ใช้พลังจิตวิญญาณของตัวเอง บันทึกอักขระทุกตัวที่อยู่บนนั้นเอาไว้ในหัว อักขระแสงที่ปรากฏอยู่บนนั้น เสี่ยวเหยียนใช้เวลาแค่10 กว่านาทีในการจดบันทึกทุกคำทุกตัวอักษรลงในสมองของตัวเอง หลังจากเสี่ยวเหยียนทำเรื่องเหล่านี้เสร็จ เสี่ยวเหยียนกลับรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลกไปจากข้อสันนิษฐานของเขา เขาบอกได้เลยว่าข้อมูลเหล่านี้สับสนไม่เรียงอย่างถูกต้อง เหมือนกับว่ายังขาดอะไรไปสักอย่าง จึงทำให้ม้วนคัมภีร์นี้ยังไม่สมบูรณ์เซินหยุนมีตำแหน่งในหอวชิระวายุไม่ต่ำต้อย ฉะนั้นทักษะที่ถืออยู่ไม่น่าจะเป็นของปลอม แต่ไฉนมองไม่ออกถึงวิธีการฝึกจากบนนั้นสักกนิด ขายตกหล่นไปเป็นจำนวนมาก เสี่ยวเหยียนเริ่มใช้ความคิดในสมองของตัวเอง หลังจากคิดได้แบบนี้ เสี่ยวเหยียนกลับทำการเรียงข้อความที่อยู่ภายในหัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง รอบนี้เสี่ยวเหยียนใช้เวลาไปเกือบ1 ชั่วโมงเต็มๆในการจัดเรียงข้อมูลนั้นให้สามารถเข้าใจได้มากขึ้นรอจนเสี่ยวเหยียนสามารถวิเคราะห์ได้ถี่ถ้วนแล้วเสี่ยวเหยียนก็รู้ได้ว่าตอนนี้ปัญหามันคืออะไรปัญหาก็คือเจ้าสิ่งนี้เป็น 3,000 อสนีบาตนิมิตกายจริงแต่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังหายไปอีกบางส่วนและนี่ก็คือต้นตอของสาเหตุที่เสี่ยวเหยียนรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีอะไรขาดหายไป 3,000 อสนีบาตนิมิตกายถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนและในมือเส้นหยุนคือหนึ่งในนั้นเสียดายจริงๆหลังจากเสี่ยวเหยียนถอนหายใจเสร็จเสี่ยวเหยียนก็คิดว่าคิดดูแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติ 3,000 อสนีบาตนิมิตกายเป็นสมบัติล้ำค่าของหอวชิระวายุดังนั้นจะให้ผู้อาวุโสคนเดียวเป็นคนเก็บรักษามันออกจะเลินเล่อเกินไปการแบ่งกันช่วยเก็บรักษาจะช่วยรักษามันไว้ได้นานยิ่งกว่าไม่รู้ยังมีอีกกี่ส่วนถ้ามีโอกาสต้องเก็บมาให้ครบถ้าข้าทำสำเร็จ 3,000 อสนีบาตนิมิตกายย่อมเป็นผลดีใหญ่หลวงในวันหน้าแน่นอนหลังจากเสี่ยวเหยียนกล่าวจบร่างของเขาก็เริ่มเลือนลางหายไปจากโลกสายฟ้าแห่งนี้หลังจากเสี่ยวเหยียนได้จากไปแล้วโลกสายฟ้าก็กลับมาดุเดือดเหมือนเดิมในถ้ำตอนนี้เสี่ยวเหยียนกำลังจับจ้องม้วนคัมภีร์สีเงินตรงหน้าโดยคุณคิดอะไรบางอย่างทักษะยุทธชั้นดินขั้นสูงใช่จะได้มาโดยง่ายๆแต่ยังดีที่เสี่ยวเหยียนยังคงได้รับผลประโยชน์อย่างน้อยได้รับส่วนหนึ่งของวิธีการฝึก3,000 อสนีบาตนิมิตกายมาเสี่ยวเหยียนคิดว่า 3,000 อสนีบาตนิมิตกายส่วนที่เหลือน่าจะอยู่กับเหล่าบรรดาผู้อาวุโสในหอวชิระวายุ เขาบอกกับตัวเองว่าถ้ามีโอกาสเขาจะเก็บให้ครบอย่างแน่นอนหลังจากเสี่ยวเหยียนหัวเราะได้แบบสะใจมากๆหลังจากนั้นเขาก็เก็บม้วนคัมภีร์ลงแหวนบรรจุพร้อมกับคิดในใจว่าตอนนี้สิ่งสำคัญสูงสุดของเขาคือการกำจัดรอยวิสูตรโลหิตที่อยู่ภายในกายตนเองก่อนถ้าเป็นเหมือนกับที่เซินหยุนเคยพูดเอาไว้ตราบใดที่มีเจ้าสิ่งนี้อยู่ในกายเสี่ยวเหยียนจะไม่สามารถหนีไปไหนได้เพราะจะถูกติดตามเหมือนมี GPS หลังจากเสี่ยวเหยียนคูลมหายใจรอบหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็เข้าสู่สมาธิจมดิ่งเข้าไปสู่ภายในร่างกายของตนเองเพื่อตรวจสอบหาจุดรอยวิสูตรโลหิตว่าอยู่แห่งหนใดหลังจากตรวจสอบได้พักหนึ่งเสี่ยวเหยียนก็ต้องกลับมาเครียดอีกครั้งเพราะเจ้ารอยวิสูตรโลหิตที่ว่านั้น กลับไม่ปรากฏขึ้นบนร่างเขาแม้แต่นิดเดียวเป็นไปไม่ได้ข้าเห็นกับตาว่ามันเจาะเข้าในกายข้าเสี่ยวเหยียนทำการขยับสมาธิพร้อมกับบังคับเพลิงหฤทัยบัวแก้วให้แล่นผ่านเส้นลมปราณของตัวเองตรวจสอบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายหลังจากเปลวเพลิงลุกโชติช่วงภายในกายเสี่ยวเหยียนมากยิ่งขึ้น สักพักใหญ่ก็สามารถตรวจสัมผัสสิ่งที่ผิดปกติได้แล้ว หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ใช้สมาธิตัวเองไปตรวจสอบสิ่งที่ผิดปกติตรงจุดนั้น บริเวณที่ตรวจพบต้องบอกว่าเป็นบริเวณที่ลับตามากๆ แต่สุดท้ายก็ถูกเพลิงหฤทัยบัวแก้วตรวจสอบจนพบจนได้ หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็เพ่งสมาธิจิต จนพบว่ารอยประทับวิสูตรนั้นอยู่ตรงเส้นลมปราณเส้นหนึ่งของเขานั่นเอง ตอนนี้มันกำลังเรืองแสงอยู่ หลบได้ลึกจริงๆ หากไม่เพราะพลังแห่งไฟวิเศษ คงไม่ทางหาเจอได้แน่ หลังจากเสี่ยวเหยียนเจอรอยประทับสีแดงนั้นแล้ว เสี่ยวเหยียนกลับสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกๆที่อยู่ในรอยประทับนั้น และพลังงานนี้เสี่ยวเหยียนเองก็คุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดี มันคือพลังงานที่ตอนเขาทำการดูดซับสายฟ้ามาจากฝนฟ้าคะนองตอนนั้น พลังชนิดนี้ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับปานยุทธปกติแล้วร้ายกาจมากกว่าเล็กน้อย หากคนทั่วไปเนี่ยถูกรอยประทับนี้แล้วคิดจะรบมันออกด้วยพลังปานยุทธของตนเอง มันจะระเบิดพลังสายฟ้าออกมาทำให้ร่างกายของคนผู้นั้นได้รับบาดเจ็บ แต่สำหรับเสี่ยวเหยียนแล้วไม่มีปัญหา เพราะพลังแห่งสายฟ้าถึงแม้จะยากต่อกร แต่ยังไงไฟวิเศษก็ยากต่อกรยิ่งกว่า หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ใช้พลังสมาธิจิตของตัวเองบังคับเปลวเพลิงให้ไปห่อหุ้มตรงเส้นลมปราณและรอยประทับวิสูตรดังกล่าวนั้น เนื่องจากเพลิงหฤทัยดาวตกถูกเสี่ยวเหยียนหล่อหลอมอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่แรก ความร้อนเหล่านี้จึงไม่เป็นผลร้ายต่อตัวเขา เส้นลมปราณเองก็ไม่ได้รับความเสียหายกับรู้สึกอุ่น แต่สำหรับรอยประทับวิสูตรนั้น ตอนนี้เริ่มถูกแผดเผาบิดไปบิดมา จนเริ่มระเหยไป รอยวิสูตรโลหิตนี้แปลกพิสดารจริงๆ แม้แต่ไฟวิเศษยังต้องใช้เวลานานป่านนี้ถึงขจัดมันได้ แต่พูดมาพูดไปยังคงเป็นเพราะพลังฝีมือข้าอ่อนด้อย เห็นทีต้องเร่งยกระดับโดยด่วน บางทีข้าควรกินโอสถห่วงจี้สักเม็ดหนึ่งสำหรับโอสถห่วงจี้นั้นคือโอสถชั้นสูงที่มีผลต่อระดับจักรพรรดิเท่านั้น เมื่อกินเข้าไปจะช่วยยกระดับพลังฝีมือ ไม่หนึ่งดาวก็สองดาวขึ้นอยู่กับโอกาสของแต่ละคน แต่โอสถห่วงจี้นี้สามารถกินได้เพียงแค่1เม็ดตลอดชั่วชีวิตของคนผู้หนึ่งเท่านั้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเสี่ยวเหยียนไม่เคยกินโอสถห่วงจี้ แต่ตอนนี้สถานการณ์มันคับขัน เขาจำเป็นจะต้องกินเพื่อยกระดับพลังของตนเอง รอให้ขจัดรอยวิสูตรโลหิตนี้หมดสิ้น หาสถานที่ปลอดภัยแห่งใหม่ แล้วกินโอสถยกระดับพลังฝีมือ พยายามทะลุขึ้นสู่ระดับบรรพบุรุษให้ได้โดยเร็วที่สุด การผาดโผนบนทวีปมัชฉิม พลังฝีมือระดับจักรพรรดิไม่เพียงพอจริงๆ หลังจากเสี่ยวเหยียนตกลงได้แบบนี้แล้ว เสี่ยวเหยียนก็ยังคงจดจ่อสมาธิทั้งหมดไปกับการเผาไหม้ทางด้านรอยวิสูตรนั้น การหลอมละลายดำเนินไป ราว2 ชั่วโมง ในสุดรอยวิสูตรดังกล่าวก็กลายเป็นหมอก เริ่มระเหยกลายเป็นความว่างเปล่าไปในที่สุด หลังจากรอยวิสูตรนั้นถูกกำจัดจนหมดแล้วเสี่ยวเหยียนก็ค่อยลืมตา และพึมพำขึ้นมาว่าขจัดเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ถึงเวลาเดินทางแล้ว หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ทำการลุกขึ้นจากพื้น เสี่ยวเหยียนเก็บขุนมารดินลงแหวนบรรจุ ตัวเขาเตรียมตัวจะก้าวออกไปที่ปากทางถ้ำและจะยกหินขนาดใหญ่ที่ปิดอยู่นั้นออก แต่กลับเกิดการสั่นสะเทือนที่รุนแรงจากภายนอก เสี่ยวเหยียนไสหัวออกมา เสี่ยวเหยียนกำลังตกใจกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ปรากฏเสียงที่ดุดันเสียงหนึ่งขึ้นมาเซินหยุนหรือไล่ตามมาถึงที่นี่เลย เสี่ยวเหยียนได้ยินเสียงเกี้ยวกาดจากด้านนอก ตัวเขาเองก็คิดในใจว่าตาแก่นี่คงเกลียดเขาเข้ากระดูกดำแน่ๆ ในเมื่อเซินหยุนกล้ามา ทางด้านหงเทียนเซี่ยวเองก็คงจะมาด้วยเช่นกัน และตอนนี้ถ้าเผชิญกับผู้แข่งกล้าระดับบรรพบุรุษถึง2 คน ถ้าเสี่ยวเหยียนยังไม่แสดงฝีไม้ลายมือแท้จริงออกมาล่ะก็ ตัวเขาเองคงจะไม่มีทางรอดชีวิตไปได้แน่ เสี่ยวเหยียนตอนนี้เริ่มโกรธจริงๆแล้วตาแก่นี่บีบบังคับเขาไม่ลดละ กระต่ายรุกรนขึ้นมายังกัดคนได้ นับประสาอะไรกับเสี่ยวเหยียนที่มีเขี้ยวหมาป่าอยู่เต็มปากไปหมด ถ้าเกิดโกรธขึ้นมา มันก็ฟัดได้หมด เฮ้อ เจ้าหนุ่ม นึกไม่ถึงเราผู้เฒ่าเพิ่งตื่น ก็เห็นเจ้าตกอยู่ในสภาพจนตอกเช่นนี้ ช่างเป็นบุญตาจริงๆ ในช่วงที่เสี่ยวเหยียนวางแผนในใจว่าจะจัดการสองตาเฒ่านั้นอย่างไร อยู่ๆก็มีเสียงหยอกล้อดังขึ้นมา ท่านผู้เฒ่าเหยางั้นหรือ ได้ยินเสียงหัวเราะคุ้นหู เสี่ยวเหยียนส่งเสียงอุทาน ดวงตาตอนนี้ปิติยินดีอย่างสุดระงับ บอกได้เลยว่าถึงคราวตายของพวกมึงสองคนละ โอเคครับ เจอกันนะคลิปหน้าขอบคุณครับ